เจ็ดข้อห้าม คนท้องแก่ห้ามทำเด็ดขาด Family Man คุณพ่อมือใหม่ เมื่อเข้าสู่ไตรมาสที่สาม โค้งสุดท้ายของการตั้งครรภ์ ร่างกายของคุณแม่จะมีการเปลี่ยนแปลงเพื่อรองรับการคลอดบุตร ดังนั้นการดูแลตัวเองในช่วงท้องแก่เป็นเรื่องที่สำคัญมาก เพื่อหลีกเลี่ยงอันตรายต่างๆที่จะเกิดกับแม่ท้องและลูกในครรภ์ หนึ่ง ไม่ปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์ คุณแม่คงสังเกตได้ว่าในช่วงแรกของการตั้งครรภ์ คุณหมอจะนัดประมาณเดือนละครั้ง แต่เมื่อเข้าสู่ช่วงไตรมาสสาม คุณหมอจะนัดบ่อยขึ้น โดยเฉพาะช่วงใกล้คลอด แทบจะนัดทุกสัปดาห์เลยทีเดียว นั่นเป็นเพราะว่าช่วงใกล้คลอดนั้น คุณแม่จะมีสัญญาณและอาการต่างๆ ที่อาจจะนำไปสู่การคลอดบุตรได้ตลอดเวลา อีกทั้งในช่วงใกล้คลอด ยังมีอันตรายต่างๆ ที่อาจจะเกิดกับลูกในท้อง เช่นภาวะลูกคลอดก่อนกำหนดเป็นต้น ดังนั้น คุณหมอจะแนะนำการปฏิบัติตัวอย่างไร ให้ห่างไกลจากอันตรายที่จะเกิดขึ้น ซึ่งคุณแม่ต้องปฏิบัติอย่างเคร่งครัด สอง การนอนหลับผิดท่า ในช่วงใกล้คลอดนั้น ช่วงสะโพกของคุณแม่จะขยายใหญ่ขึ้น อีกทั้งลูกในท้องก็จะมีน้ำหนักตัวที่เพิ่มมากขึ้น ทำให้คุณแม่ต้องรับน้ำหนักที่เพิ่มมากขึ้นไปด้วย การนอนหลับที่ผิดท่า เช่นท่านอนหงาย อาจส่งผลให้เลือดไหลเวียนไปที่มดลูกได้ไม่ดี ทำให้เกิดอันตรายต่อทารกในครรภ์ ซึ่งท่านอนหลับที่ดีที่สุดของคนท้อง คือท่านอนตะแคงซ้ายจะดีที่สุดครับ สาม ใส่รองเท้าส้นสูง จริงๆแล้วแม่ท้องสามารถใส่รองเท้าส้นสูงได้เป็นบางกรณี แต่ในช่วงที่ใกล้คลอดนั้น แม่ท้องจะมีน้ำหนักตัวที่เพิ่มมากขึ้น อีกทั้งท้องก็มีขนาดที่โตขึ้น จะเดินจะเหินไปไหนก็คงไม่สะดวกอยู่แล้ว การใส่รองเท้าส้นสูงในช่วงนี้ มักเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุ แม่ท้องอาจลื่นล้มได้ ดังนั้น ควรอดใจไว้ก่อน อีกไม่กี่เดือนก็คลอดแล้ว ค่อยกลับมาใส่สวยๆอีกครั้งครับ สี่ เดินทางไกล การเดินทางไกลในช่วงไตรมาสที่สามของการตั้งครรภ์ อาจทำให้เกิดความเสี่ยงต่ออุบัติเหตุต่างๆ หรืออาจจะเกิดการคลอดก่อนกำหนดก็เป็นได้ ห้า นอนพักผ่อนน้อย การพักผ่อนให้เพียงพอยังเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับแม่ท้องในช่วงใกล้คลอด โดยควรนอนหลับให้ได้คืนละ เจ็ดถึงเก้า ชั่วโมง เพราะว่าการนอนน้อย สามารถส่งผลให้เกิดภาวะอันตรายต่างๆ เช่น ภาวะครรภ์เป็นพิษ หรือลูกในท้องอาจเจริญเติบโตช้า ซึ่งคุณแม่หลายคนอาจจะนอนหลับยากขึ้น เพราะท้องที่หนักขึ้น และคุณแม่อีกหลายคนอาจจะทำงานหนักจนไม่มีเวลาพักผ่อน ซึ่งพฤติกรรมแบบนี้สามารถส่งผลกระทบต่อลูกได้โดยตรง หก กินเผื่อลูกในท้อง ความเชื่อที่ว่าควรทานอาหารให้มากๆ เพื่อบำรุงอีกหนึ่งชีวิตในท้อง เป็นพฤติกรรมและความเข้าใจที่ผิด เพราะการทานอาหารให้เยอะๆ แต่ทานอาหารที่ไม่มีสารอาหารครบถ้วน ไม่ได้ช่วยให้ลูกในท้องได้รับอาหารที่เพิ่มมากขึ้น แต่มีผลกับตัวคุณแม่เอง เพราะเสี่ยงเป็นเบาหวานขณะตั้งครรภ์ ดังนั้นควรทานให้แต่พอดี ทานอาหารที่มีประโยชน์ และมีสารอาหารครบถ้วนจะดีที่สุดครับ เจ็ด ไม่ออกกำลังกาย หากแพทย์ไม่ได้ห้ามให้ออกกำลังกายขณะตั้งครรภ์ การออกกำลังกายในช่วงไตรมาสที่สามของการตั้งครรภ์นั้น เป็นสิ่งที่มีประโยชน์อย่างมาก เพราะจะช่วยให้ร่างกายเตรียมพร้อมสำหรับการคลอดบุตร คุณแม่สามารถเลือกออกกำลังกายโดยการบริหารกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกราน หรือนั่งแบบท่าผีเสื้อมณีเวช ก็จะเป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับการคลอดได้ดีมากๆครับ คลิปต่อไปที่จะนำมาเล่าให้ฟังนะครับ รู้หรือไม่ว่าค่าฝากครรภ์หรือค่าคลอดบุตรสามารถลดหย่อนภาษีได้ ติดตามไว้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆเกี่ยวกับคนท้อง ขอบคุณมากครับ